มายังสวยเลย ขนลุก สวยนะเนี่ย
สวยอ่ะอีคนแรกอ่ะ
นี่ก็สวยยังอ่ะ นะ สวยอ่ะ สวยทุกคนเลยทีนี้ นี่ก็สวย
สุดอลังการมาก
สวัสดีค่ะ ดิฉันปุ๊บปั๊บปานชีวาแสงเพลิงค่ะ
และดิฉันมิวพัฒนาลลิเจริญวงศ์ค่ะ
และขอกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งราชาวดี
จากโรงเรียนราชินีบูรณะจังหวัดนครปฐม
ควบคุมการฝึกซ้อมโดยคุณครูอรรถพันธ์ชัวรุณและอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการจิรพรสมบูรณ์วงศ์ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ได้ให้เกียรติปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งราชาวดี ในการแข่งขันครั้งนี้วงของเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะปั๊บ
ถึงแม้ว่าวงของเราจะเป็นวงดนตรีผู้หญิงล้วนนะคะมิวแต่เราก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดี เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในงานยามาฮ่าลูกทุ่งคอนเทสต์ครั้งที่ 10 และเพื่อมอบความสุขให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมและรับฟังการแสดงของพวกเราค่ะบทเพลงแรกที่จบไปเป็นเพลงอะไรคะมิว
ค่ะสำหรับบทเพลงแรกที่ได้รับชมไปแล้วนั้นคือเพลงจูบแล้วลา ของราชินีลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งขับร้องโดยนางสาวสุรติการเทศสว่าง บทเพลงนี้เป็นเรื่องราวของหญิงสาวบ้านนอกคนหนึ่ง ที่ต้องจากกับชายที่ตนรัก และเฝ้ารอคำสัญญาจากคนรักที่บอกว่าจะกลับมา แต่ก็ไม่เคยได้พบสักทีฟังแล้วน่าเศร้าไหมคะปั๊บ
เศร้ามากเลยค่ะมิวแต่การแสดงของเราคงจะถูกใจท่านผู้ชมใช่ไหมคะ
ถ้าท่านผู้ชมถูกใจขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอีกสักครั้ง
ข และบทเพลงต่อไปที่เรานำมาประกวดเป็นบทเพลงเร็วเป็นเรื่องราวของคนที่อยากจะถามท่านยมบาลว่าทำไมไม่เอาคนชั่วไปทำไมเอาแต่คนดีไป
อ๋อใช่เพลงยมบาลเจ้าขาใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะมิวเพลงยมบาลเจ้าขาของคุณบุปผาสายชนซึ่งท่านได้ขับร้องไว้นานแล้วและในวันนี้ผู้ที่จะมาถ่ายทอดอารมณ์เพลงก็คือนักร้องสาวผู้มีเสียงอันทรงพลังนางสาวธัญรัตน์จันดีค่ะ
โอ้น่าจะฟังแล้วสิคะว่านักร้องสาวของเราจะถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีขนาดไหน
ได้เลยค่ะมิวถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับบทเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะกับบทเพลงที่มีชื่อว่ายมบาลเจ้าขาเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ยมบาลเจ้าขา ฟังฉันว่า ทำไม คนดี ต้องไปเมืองผี กันโดยง่ายดายยมบาลเจ้าขา คนชั่วช้าไม่ตายชั่วช้า เป็นชายส่วนคนดีหลบหายลงตายไปกับคน โลกมนุษย์แก่แทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้นเมื่อตอนนี้เคยมีหลอกคนเดี๋ยวนี้ทุกคน เจอแต่คนนอกที่ บาลเจ้าขา เชิญมารับ นักร้องเสียงดีทำเป็นดี ทำเอาไปดีเสียปีละสอง เมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคนเดี๋ยวนี้ช่องคนเจอแต่คนหลอกผี ยมบาลเจ้าขา เชิญมาแล้ว นักร้องเสียงเย็นแถมเป็นดี ใครเอาไปเมืองผีเสียปีละหนสอง
ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราวงลูกทุ่งราชาวดีก็ขอจบการแสดงลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณบริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัดที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้แสดงความสามารถค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่คือโรงเรียนราชินีบูรณะ